ครัวแม็คกี้สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ หลังปีใหม่นะคะ วันนี้เรามีเมนูผัดแตงกวาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีแตงกวาค่ะ วันนี้เราจะใส่ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่สด ใส่กุ้งสดค่ะ กระเทียม เกลือ น้ำปลา น้ำมันหอย และซีอิ๊วขาวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองนะคะ ใส่กุ้งลงไปผัดเลยนะคะ ผัดกระเทียมกับกุ้งนะคะ กุ้งของเราจะได้มีความหอมค่ะ ผัดกุ้งให้สุกพอประมาณนะคะ เสร็จแล้วพักไว้ข้างๆค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ใครชอบทานไข่เยอะก็ใส่ได้เลยนะคะ อันนี้จะใส่3ฟองนะคะ แล้วขยี้ไข่เลยค่ะ เอียงกระทะสักเล็กน้อยนะคะ ให้ไฟมาอยู่กับไข่ เห็นไหมคะ ไข่ของเราจะเป็นชิ้นๆค่ะ เราจะไม่ผัดไข่เละนะคะ เราจะผัดเป็นแบบให้ไข่เป็นชิ้นๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่แตงกวานะคะ ใส่แตงกวาเลยนะคะ หลังจากนั้นเราใส่เครื่องปรุงได้เลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผัดแตงกวาจะมีความหวานนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ถ้าใครจะใส่ผงปรุงรสก็ได้นะคะ ถ้าใส่ผงปรุงรสก็จะใส่ประมาณ นิดเดียวค่ะ เดี๋ยวจะเค็มเกินไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ น้ำอย่าเพิ่งใส่นะคะ เพราะว่าน้ำจากแตงกวาจะออกมาอีก เปิดไฟแรงเลยนะคะตอนนี้ ปิดฝาค่ะ น้ำยังไม่ต้องใส่นะคะ แตงกวาของเราจะได้กรอบค่ะ น้ำผัดแตงกวาของเราเริ่มออกแล้วนะคะ ถ้าใครชอบน้ำเยอะก็ใส่น้ำเยอะได้เลยนะคะ ใส่น้ำไปอีกสักนิดนึง คนให้เข้ากันค่ะ ชิมสักนิดนึงนะคะ ว่ามีความหวานไหม มันจะมีความหวาน แล้วก็จะเป็นเค็มนิดๆค่ะ กลมกล่อมของน้ำมันหอยนะคะ หวานพอแล้วค่ะ เค็มแล้ว โอเค ปิดไว้สักประมาณ2นาทีนะคะ ก็ตักออกได้เลยนะคะ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดแตงกวาใส่ไข่ค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แตงกวาจะไม่ เหี่ยวมาก เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดแตงกวาค่ะ ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ ขอบคุณค่ะ